สวัสดีครับ พบกับพี่ขวัญนะครับ นายขวัญทองบัวงามนะครับ นักวิชาการศึกษาศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษารังสิตนะครับขณะนี้นะครับเราอยู่กันที่ชั้นที่3นะครับเทคโนโลยีการเกษตรนะครับผมแล้วก็ตอนนี้นะครับเราอยู่กันโซนที่2นะครับผมโซนนี้จะให้ความรู้นะครับผมเกี่ยวกับเรื่องข้าวนะครับผมพันธุ์ข้าวแล้วก็วิถีชีวิตนะครับผมการทำการเกษตรนะครับผมตั้งแต่ อดีตนะครับจนถึงปัจจุบันนะครับผมแล้วก็ เป็นการทำเกษตรนะครับของแต่ละภูมิภาคหรือการทำนานั่นเองนะครับรวมไปถึงพืชเศรษฐกิจต่างๆนะครับ วันนี้นะครับผมพี่ขวัญนะครับ จะพาน้องๆนะครับ ผมแล้วก็ท่านผู้ชมนะครับ ผมไปสัมผัสวิถีชีวิตการทำนานะครับ ผมหรือเกษตรกรนะครับสันหลังของชาตินั่นเองนะครับ กระดูกสันหลังของชาตินะครับ วันนี้ได้ติดต่อนะครับ กับเกษตรกรหนุ่มท่านหนึ่งนะครับ ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปสอบถามนะครับ ผมว่ามีขั้นตอนกระบวนการนะครับ ผมอย่างไรบ้างในการทำนาตั้งแต่ เริ่มต้นนะครับ ผมจนถึงเก็บเกี่ยวผลผลิตนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เดี๋ยวเราเดินทางไป หาเกษตรกรหนุ่มท่านนี้กันเลยครับ แต่ก่อนอื่นนะครับ ขอไปเปลี่ยนชุดกันก่อนนะครับ ผมกลางทุ่งน่าจะแดดร้อนนะครับ โอเคนะครับ พร้อมแล้วก็ ไปกันเลยครับ บ้านของพี่ทำนา ทำนาปลูกข้าวทุกเมื่อไปกันเลยครับผมมา ขอโทษครับ นาพี่อาทิตย์ไปทางไหนครับผม
อ๋อนาที่เดี๋ยวเลี้ยวลงไปด้านนี้เลยค่ะ ตรงไปด้านนี้เลย
ไปตรงไปเลี้ยว
ใช่ค่ะ ตรงไปแล้วก็เลี้ยวขวาค่ะ
โอเคครับ ขอบคุณหลายๆครับผม ตรงไปเลยเลี้ยวขวา ตรงไปเลยเลี้ยวขวา โอ้ยรถเยอะจังเลยครับรถเยอะจังเลย ตรงไปเลยเลี้ยวขวาครับ ไปกันเลยครับไปกันเลย สวยจังเลยครับพี่น้องครับ วันนี้เรามาถึงนะครับ ทุ่งนาแล้วนะครับ เดี๋ยวตอนนี้ต้องไปหาตัวของเจ้าของนาก่อนนะฮะ นางามมากเลยครับโอ้ สุดยอดเลยครับ โอเคครับ ตอนนี้เราก็มาถึงนะครับ ท้องทุ่งนานะครับ ของพี่อาทิตย์แล้วนะครับ แต่เดี๋ยวยังไม่เจอเจ้าตัวเลยนะครับ เดี๋ยวเราคงไปหา ว่าเจ้าตัวที่นาครับ ผมจะแบ่งขายให้เราหรือเปล่าพูดเล่นนะครับ เดี๋ยวไปดูว่า นะครับเขามีเทคนิคนะครับ ผมมีวิธีการอย่างไรนะครับ ผมในการปลูกข้าว นะครับ ผมและขั้นตอนต่างๆนะครับ เดี๋ยวท่านผู้ชมนะครับ น้องๆนะครับ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยนะครับโอ้โหข้าวสวยงามมากๆเลยนะครับ อยากมีสักแปลงจังเลยนะครับ ผมอ่ะ โอเคนะครับ ผม ในที่สุดนะครับ ก็เจอตัวแล้วนะครับ ผมในที่สุดก็เจอตัวนะครับ ผมเจ้าของแปลงนาที่สวยแปลงนี้แล้ว นะครับ ผมโอเคนะครับก่อนอื่นเลยเจอกันนะครับ ผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ครับผมก็มาถึงนาแล้วนะครับ ผมให้พี่เขานะครับ
ครับ
ผมแนะนำตัวก่อนเลยครับ ผมว่าพี่เขามีชื่อว่าอะไรนะครับ
ครับผมชื่อ นายอาทิตย์ชุมทานะครับชื่อเล่นชื่ออาทิตย์นะครับ
อ๋อนะครับ ผมพี่อาทิตย์นั่นเองครับ อยากจะรู้ขั้นตอนนะครับ ผมการปลูกข้าวนะครับกว่าจะได้ข้าวสวยๆนะครับ ข้าวงามๆตรงนี้นะครับ ผมว่าพี่ทิพย์นะครับ ผมมีขั้นตอนการทำนาอย่างไรบ้างครับผม
ครับ ก็อันดับแรกๆเลยนะครับหลังจากการเก็บเกี่ยวของเราแล้วก็ ครับ ทำการเตรียมดิน
อ๋อ เตรียมดินก่อน
ถ้าเป็นหน้าแล้งเราก็อาจจะ ทิ้งหมักฟางได้เลย
หมักฟางได้เลยนะครับผมหมัก
ใช่ครับจะเป็นปุ๋ยเพราะว่า
อ๋อ
ช่วงหน้าแล้งจะไม่มีน้ำทำเราก็อาศัยในการหมักฟาง
เป็นปุ๋ยชีวภาพอีกทางหนึ่งนะครับ
ใช่ครับ
ผมลดต้นทุนอีกเนาะ
อ่า ใช่อันนี้ พอเรามีน้ำแล้วก็มีน้ำราดแล้วก็ ไถตีดินได้เลย
อ๋อ
มันจะได้มีปุ๋ยในดินเยอะ
ครับผม
เราจะได้ไม่ต้องใช้สารเคมีมาก
สุดยอดเลยนะครับผมก็เป็นปุ๋ย
ครับผม
ลดปุ๋ยเคมี
ใช่ครับ
ลดการใช้ปุ๋ยเคมีแล้วก็เพิ่มอินทรีย์วัตถุในดินนั่นเอง
ครับ
นะครับ ขั้นตอนที่2ครับเมื่อกี้ขั้นตอนแรกก็คือเตรียมดินนั่นเองนะครับ
อ่า
ขั้นตอนต่อมาครับ
แล้วก็ ปรับพื้นดินพื้นนาให้ของเราให้เป็นเทือก
โอ้
พร้อมที่จะเตรียมหว่าน
เตรียมหว่าน
ใช่ครับ
อ๋ออันนี้คือพี่ที่ทำนาหว่านใช่ไหมครับผม
ใช่ครับผมใช้
ทำนาหว่านนั่นเองนะครับ
นาหว่านครับ
จริงๆนะครับ ผมตรงนี้จะไม่ใช่ดำเลยนะครับ ผมไม่ใช่นาดำเนาะครับผมของพี่ที่เขาจะเป็นนาหว่าน
ครับ นาหว่านครับ
นั่นเองนะครับ โอเคนะครับ เตรียมเทือก แล้วก็หว่าน
ครับผม
เสร็จขั้นตอนต่อไปครับ เราจะใช้พวกยาฆ่าแมลงฆ่าหญ้าไหมครับผมตรงนี้
อ๋อก็ ถ้าเป็นการฉีดคุมเลนเราก็จะฉีด2 ถึง 3 วันนะครับคุมเลนหลังจากที่เรา
อ๋อ
หว่านข้าวเรียบร้อยแล้ว
ครับผม
ก็จะในนาเราก็จะต้องแห้ง
อืม
เพื่อในการฉีดยาข้าวหน่อข้าวจะได้ไม่ชะงัก มันจะไปคุมหน้าดินนะครับ
อ๋อ ครับผม
พวกวัชพืชมันจะไม่สามารถขึ้นมาได้
อืมมีเทคนิคดีๆอย่างนี้นี่เองนะครับ
ครับผม ครับ แล้วถ้าเกิดมัน ยังมีหญ้าหลงเหลืออยู่ก็ไม่เกินประมาณอีก10
อืม
วันแล้วก็ซื้อยา มาคุมค่าอีกรอบหนึ่งครับ
อื
เป็นยาพวก
ม
ฉีดพวกผักปอดพวก หญ้าเข้านกอะไรต่างๆที่มันกินวัชพืชที่ขึ้นแทรกขึ้นมาครับ
ครับผม อ๋อขั้นตอนเยอะเหมือนกันนะครับผมในการทำนาแต่ละครั้งนะครับอ่ะนะครับผมเมื่อนะครับควบคุมหว่านเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมทีนี้
ครับผม
ตอนข้าวนะครับผมที่ขึ้นมาเนี่ยนะครับผมใช้เวลานานไหมครับกว่าจะถึงตอนเก็บเกี่ยวครับผม
ก็ระยะข้าวมันอยู่ที่สายพันธุ์ที่เราเพาะปลูกด้วยครับ
อ๋ออันนี้พี่ทิศใช้สายพันธุ์อะไรครับ
ถ้า อันนี้จะเป็นข้าวหอมปทุมนะครับ
อ๋อข้าวหอมปทุม
อายุประมาณก็ประมาณ120 วัน
120 วัน
ครับ
ก็ประมาณ4 เดือน
4 เดือนครับ
4 เดือนได้เก็บผลผลิตนั่นเอง
ครับ
นะครับผม โอ้นะครับผมก็ ถือ
ก็ใช้เวลา นานพอสมควร
พอสมควรนะครับผม 120วันนะครับผมนะครับวันนี้คือข้าวหอมปทุมนั่นเอง
กว่า จะได้ผลผลิตนะครับ ครับ
นะครับทีนี้ครับผมพอในช่วงของการเก็บเกี่ยว นะครับผมวันนี้พี่ทิศใช้เกี่ยวมือไหมครับเหมือนในละครต่างๆนะครับผมหรือใช้เครื่องเกี่ยวเลยครับ
อ๋อเดี๋ยวสมัยนี้มันเป็นสมัยที่แบบ สมัยใหม่ขึ้นมาแล้วเราก็
อ๋อ
ไอ้พวกเคียวเราก็จะไม่ใช้แล้วเราใช้เป็นรถเกี่ยวข้าวครับ
ก็เห็นในทีวีเนาะนะครับบางทีลงแขกกันเยอะๆดูน่าสนุกนะครับผมบางที
อ๋อ สมัยก่อนก็อาจจะมีแบบนั้นครับแต่
อืม
สมัยนี้เป็นสมัยใหม่ขึ้นมาแล้วครับก็มีรถเกี่ยวข้าวเนี่ยอำนวยความสะดวก
อ๋อนะครับผม
ให้กับชาวนานะครับ
เร่งเร่งนั่นเองนะครับผมในความเร็วเนาะ
ครับ จะได้ทันฟ้าทันฝน
อ๋อครับผมทีนี้พิทิศนะครับผมพิทิศคือเกี่ยวเสร็จเนี่ยได้เก็บนะครับผมไว้เป็นอาหารนะครับผมเป็นอาหารหรือจำหน่ายเลยครับ
ครับ ก็ส่วนมาก ก็จะจำหน่ายเลยครับ อาจจะมีเก็บไว้
อ๋อ
เป็นข้าว ข้าวไก่ข้าวอะไรมั่งนิดนิดหน่อยๆ
อ๋อนะครับผมอ้าวแล้วไม่ได้เก็บไว้ทำพันธุ์ต่อเลยครับหรือยังไงเอ่ย
ครับผม ส่วนมากก็จะไปหาซื้อตามพื้นนาที่เขาแบบ ดูดีไม่มีข้าวดีดข้าวเด้งหรือหญ้าอะไรเงี้ยมากกว่าครับ
อ๋อ
เพราะว่านาเรามันมีอยู่มากไงครับเลยไม่เอาทำพันธุ์ดีกว่า
อ๋อ อ๋อก็เดี๋ยวพอออกมารุ่นต่อไปข้าวจะไม่สวย
ใช่ ใช่ครับจะมี
นั่นเองครับผมจะมีการปนเปื้อนเยอะเนาะตลาดก็จะไม่ชอบ
หรือไม่ถ้าเรามีทุน
อืม
เราก็ไปซื้อตามที่เขาจำหน่ายตามร้านค้าไอ้ขายใช่ครับ
สหกรณ์
ตามร้านที่เขาจำหน่ายข้าวปลูกพันธุ์ข้าวปลูกอะไรเงี้ยครับ
อ๋อ
แต่ก็ราคาก็อาจจะสูงกว่า ข้าวตามพื้นนา
ครับผม
ครับผม
อันนี้นะครับผมถามคำถามอีกหนึ่งคำถามเลยกันนะครับผมว่า ตั้งแต่ต้นนะครับผมตั้งแต่เริ่มหว่านตั้งแต่เตรียมดินต่างๆครับผมในการดูแลรักษาอะไรต่างๆเนี่ยนะครับผมวัชพืชนะครับผมแล้วก็พวกศัตรูข้าวเนี่ยมีอะไรบ้างครับที่พบเจอณตอนนี้
หลายอย่างเลยครับ
ครับผม
อันดับแรกเลย ของเราหว่านปุ๊บก็จะมีหนู
อุ้ย
ตามทุ่งตามนาล้างต่างๆตามคันนาเนี่ยครับก็จะลงมากัดกินเมล็ดพันธุ์ข้าวของเรา
อ๋อ โอ้
พอเสร็จจากหนูกินก็จะมีนกก็มาลงกินเหมือนกันครับ
อืม มาแล้วครับ นกหนู
ครับ
ครับ
พอเวลาข้าวเราเป็นต้น
ครับ
ไอ้สองอย่างนี้ก็จะเหลือแต่หนูละ
เดี๋ยวแต่หนู
หนูก็ยังมากัดกินต้นข้าวเรา
ไม่หนูตัวร้ายจริงๆครับ
แล้วก็จะมีเพิ่มพวก หนอนแมลงพวกเพลี้ยพวกอะไรต่างๆครับเราต้องคอยดูแล
อืม ครับผมโอ้โห
เป็นช่วงๆไป
ครับ
แล้วแต่ช่วงที่เขาระบาด
อืม อ๋อ
ครับผม
ถามอีกหนึ่งคำถามครับผมวิทิตครับผมแล้ว ในการลงทุนแต่ละครั้งใช้ต้นทุนประมาณเท่าไหร่ครับ
ต้นทุนบางทีก็มันอยู่ที่ สภาพดินของเราถ้าดินเราบำรุงดีเราก็จะลดต้นทุนได้มาก
อืม
อย่างเช่นปุ๋ยเช่นอะไรเงี้ยถ้าเราทำตีหมักไว้นานๆ
ครับ
มันก็จะลดต้นทุน พวกปุ๋ยสารเคมีต่างๆครับ
ครับผม
และต้นพืชของเราจะแข็งแรงกว่าใช้สารเคมี
อ๋อ ครับผม อืม
ลดต้นทุนได้เยอะเลยครับ
แล้วราคาขายล่ะครับผมราคาขายนะตอนนี้ครับ
ราคาช่วงนี้ก็ ยังไม่สูงมาก
อืม
ก็อยู่ที่ 7,000 กว่าบาท
7,000 กว่าบาทต่
ต่อเกวียนครับ
อเกวียนนะครับผมก็หนึ่งเกวียนมีกี่กิโลครับเดี๋ยวน้องๆนะครับผมลองไปหาดูนะครับผมวันนี้เดี๋ยวไว้เป็นปริศนาไหม
ครับ
<laughs> อันนี้พี่ที่เฉลยเลยเกวียนนะครับหนึ่งเกวียนก็คือประมาณ 1,000
1 ตัน
1 ตัน
1,000 ครับผม
1,000 กิโลนั่นเองนะครับผมก็คือหนึ่งเกวียนเด็กๆทุกวันนี้อาจจะงงอะไรคือเกวียนอะไรคือกิโล
ครับ
อะไรคือกรัม
ครับ
นะครับผมโอเคนะครับผมขายครั้งหนึ่งเนี่ยอ่ะถามแล้วกันนะครับขายครั้งหนึ่งเนี่ยพี่ทิศรับเงินเท่าไหร่ครับในแต่ละครั้ง120วันนี้ก็คือ4 เดือนพี่ทิศรับเงินเป็น
ก็
ประมาณ
ถ้าข้าว อยู่ที่พื้นนาของผมทำไว้16 ไร่
16 ไร่นั่นอ๋อพื้นที่ทั้งหมดก็คือของพี่ทั้งกี่ไร่นะครับ
ก็ แค่ 16 ไร่ครับ
16 ไร่
ถ้าเราได้จำนวนเต็มนาปุ๊บ
ครับ
ประมาณถ้าราคาข้าว 8,000 ก็คูณ 8,000 ไปเลยครับ
คูณ 8,000 นะครับผม
8,000คูณ 16 ครับก็จะได้จำนวนนั้น
อ๋อ 8,000 นะครับคูณกับ16นะครับไปคูณกันเองแล้วกันนะครับผมไม่ได้เอาเครื่องคิดเลขมานะครับตอนนี้อาจจะงงๆเบอร์ครับแดดด้วยนะฮะ
ครับผม ครับ
โอเคนะครับผมก็ กว่าจะได้ข้าวแต่ละเม็ดนะครับกว่าน้องๆนะครับผมท่านผู้ชมเนี่ยจะได้ทานข้าวนะครับผมชาวนาเกษตรกรนะครับของเราเนี่ยใช้เวลา มากนะครับผมกว่าจะได้ข้าวแต่ละเม็ดนะครับเพราะฉะนั้นเด็กๆนะครับหรือท่านผู้ชมนะครับผม สงสัย นะครับผมว่าแล้วไปเจออะไรสักอย่างสงสัยว่าข้าวแต่ละชนิดเนี่ยนะครับผมพื้นที่การปลูกแตกต่างกันนะครับผมก็ชมนะครับที่สงสัยก็เข้ามาถามกันได้
ครับ
นะครับผมโอเคก็สำหรับวันนี้นะครับผมก็รบกวนเวลาของพี่ทิพย์มามากแล้วนะครับผมก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับผมทางพี่อาทิตย์นะครับชมมนทา
ครับ ครับ ครับ
นะครับผมเจ้าของนาแปลงนี้นะครับผมข้าวสวยๆนะครับผมไว้ณโอกาสนี้ครับผมเดี๋ยวคลิปหน้านะครับเราจะมาทำอะไรกันนะครับผมเดี๋ยวฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ต้องกราบขอบคุณทางพี่ทิพย์นะครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับครับผม
โอเคนะครับก็ได้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับวันนี้ก็บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ
ครับผมก็ฝากติดตามนะครับผมกิจกรรมดีๆแบบนี้นะครับผมได้ที่นะครับผมเว็บไซต์ศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษารังสิตของเรานะครับก็วันนี้นะครับก็หมดหน้าที่ของพี่แล้วนะครับผมเดี๋ยวติดตามนะครับผมคลิปหน้านะครับผมว่าเราจะมีกิจกรรมอะไรนะครับผมมาให้น้องๆนะครับผมแล้วก็ท่านผู้ชมนะครับผมได้ศึกษานะครับผมหาความรู้ไปพร้อมๆกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ ที่ทำนาปลูกข้าวเตเด็ดเตเด็ดเตเด็ดรักน้องสาวแก้มเลือเตเด็ดเตเด็ดเตเด็ด